เพิ่มอุณหภูมิ
โอเค อุณหภูมิได้เพิ่มขึ้นถึง 25 องศา อยู่นี่
ลดอุณหภูมิ
โอเค อุณหภูมิได้ลดลงถึง 15 องศา
15 องศา
ที่จะมีปากซอยที่จะเลี้ยวซ้ายไปบิ๊กซีอะครับ
โอเค
ที่
สวัสดีครับ วันนี้Chi Channel นะครับ ก็จะมา รีวิวการใช้งานของรถในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสั่งการทำงานด้วยเสียง เรื่องของระบบช่วยเตือนเมื่อ รถออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็จะมา แนะนำกันนะครับ ก็เริ่มจากการสตาร์ทรถก่อนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเวลาเราสตาร์ทรถก็ต้องใจเย็นสักนิดนึงนะครับไม่เหมือนกับ รถที่สตาร์ทด้วยกุญแจพอเครื่องยนต์ติดแล้วก็สามารถที่จะเข้าเกียร์เดินหน้าได้เลยครับแต่นี้ต้องรอครับว่าระบบต่างๆเขาพร้อมหรือเปล่าโดยหน้าจอจะแสดง ready ก็คือหมายความว่าพร้อมใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับก็ต้องใจเย็นนิดนึง
เปิดรับประสบการณ์เดินทางใหม่ๆ
เปิดเครื่องปรับอากาศ
เปิดแอร์เรียบร้อยแล้ว
ครับเมื่อรถยนต์สตาร์ทแล้วนะครับ ในรถ PHEV นี่นะครับเขาจะสตาร์ทด้วยไฟฟ้านะครับ เครื่องยนต์จะยังไม่ติดเพราะฉะนั้นเสียงจะเงียบมากแทบจะไม่ได้ยินเลยนะครับ เมื่อเราสตาร์ทรถแล้วนะครับ เราก็จะสามารถที่จะสั่งให้ เปิดแอร์หรือเปิดวิทยุด้วยคำสั่งเสียงได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องกดปุ่มคำสั่งเสียงหรือว่าเริ่มต้นด้วย Hello MG เสมอไปนะครับ ครับเมื่อเรา สตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วก็เคลื่อนรถออกมานะครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ย ทางหน้าจอก็จะมีภาพเป็นภาพเหมือนภาพ3มิตินะครับ ให้เห็นรัศมีวงเลี้ยว ก็เป็นเรื่องของระบบความปลอดภัยในการขับขี่นะครับครับวันนี้นะครับจะมา ทดสอบการใช้งาน ระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ โดยวิธีการตั้งเนี่ย เราต้องเริ่มเซตจากปุ่มนี้ก่อนครับ ก็คือกดไปที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ รถก็จะทำการเซตความเร็ว ในขณะที่เราขับอยู่ในขณะนี้ครับ เช่นในขณะนี้เราความเร็วที่ 76 เนี่ย รถก็จะเซตที่ 76 นะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มความเร็วนะครับ เราก็ดันคันโยกขึ้นไป แต่ละครั้งเนี่ยจะเพิ่มครั้งละ 5 กิโลเมตรนะครับ 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้า ดันขึ้นไปเรื่อยๆก็เพิ่มทีละ 5 นะครับ รถก็เช่นกันครับลดความเร็วแล้วก็กดลงนะครับ ก็จะลดลงทีละ 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ตอนนี้ระบบ Cruise Control ทำงานแล้วนะครับ ก็ไม่ได้แตะคันเร่งนะครับ ก็ลองทดลองดูให้เขาขับของเขาไปนะครับ สำหรับระยะห่าง ระหว่าง รถคันหน้ากับรถของเรานะครับ ก็จะมีขีด บ่งบอกอยู่ 3 ขีดครับ โดยการเซตเนี่ย สามารถเซตได้ 3 ระดับครับ โดยหมุน ปุ่มตรงนี้นะครับเข้ามา ปุ่มละ 1 ระดับนะครับหมุนขึ้นก็จะเพิ่มไปทีละระดับครับ ก็จะมีอยู่ 3 ระดับตามเส้นสีเขียวที่เห็นอยู่นี่นะครับ ตอนนี้ที่เราเซตไว้เนี่ยครับประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ การที่เราจะต้องดึงปุ่ม คันโยกเข้ามาหาตัว 2 ครั้งนี้ครับ เป็นการตั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติเมื่อความเร็วต่ำนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ทางด้านมุมล่างขวาของจอภาพ ตอนนี้ Cruise Control ก็ทำงานครับ เป็น Adaptive Cruise Control หรือที่เราเรียกกันว่าระบบ ควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันนะครับ ตอนนี้ความเร็วที่ผมตั้งไว้เนี่ยคือ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รถของเรานะครับก็ตรวจจับได้ว่าข้างหน้าเนี่ยมีรถอยู่ครับ ความเร็วของรถเราก็จะถูกกำหนดตามความเร็วของรถคันข้างหน้านะครับ ตอนนี้ความเร็วที่วิ่งอยู่ที่ 90 ก็แสดงว่ารถข้างหน้าเนี่ยวิ่งอยู่ 90 นะครับ พอรถข้างหน้าวิ่งช้านะครับ รถของเราก็จะช้าลงตามรถข้างหน้าไปด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ไม่ได้แตะคันเร่งนะครับ ปล่อยให้ระบบทำงานไปนะครับ รู้สึกว่าสะดวกสบายดีนะครับ ระบบนี้ผมจะใช้เป็นประจำครับ รู้สึกจะชอบครับผมชอบ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ค่อนข้างจะมีปัญหาสำหรับผมในช่วงแรกๆนะครับ เพราะว่าเวลาผมจะเซต Cruise Control เนี่ยผมก็จะเอามือไป เปิดไฟหน้าใส่คนอื่นเขานะครับบางทีเราอยากจะเปิดปิดไฟหน้าเราก็เอามือไป ขยับเจ้า Cruise Control นะครับจึงต้องใช้ระยะเวลาในการปรับตัวสักระยะหนึ่งนะครับ ส่วนรถคันอื่นๆเนี่ยที่เขามีอยู่บริเวณพวงมาลัยเนี่ยผมก็จะคุ้นชินกับตรงนี้แล้วก็จะสะดวกกว่าเพราะฉะนั้นต้องทำความคุ้นเคยกันสักระยะหนึ่งนะครับ สำหรับไฟตรงนี้นะครับไฟตรงประตูเนี่ยจะบอกว่าประตูเราเนี่ย ทั้ง4บานเนี่ยล็อกอยู่นะครับไฟก็จะติดถ้าเราปลดล็อกเนี่ยไฟก็จะดับลง ในขณะที่เราเซต Cruise Control ไว้แล้วเราไปแตะเบรกนะครับระบบก็จะถูกยกเลิกนะครับ ถ้าเราจะเริ่มต้นใหม่เหมือนกับรีซูมระบบใหม่นะครับเราก็ต้องดึงคันโยกนี้เข้าหาตัว1ครั้งครับระบบก็จะเริ่ม รีซูมเข้ามาใหม่อีกครั้งสังเกตจากหน้าจอจะเป็นสีเขียวนะครับ เส้นระยะห่างสีเขียวนะครับถ้าเราแตะเบรกหรือยกเลิกระบบ Cruise Control ไปเนี่ยเส้นระยะห่างระหว่างรถคันหน้าจะเป็นสีขาว เมื่อมีรถมาข้างหลังครับสังเกตดูจุด blind spot ครับที่เห็นไฟสีส้มตรงนี้นะครับตรงลำโพง Bose นี่นะครับ ก็จะติดนะครับ เตือนให้รู้ว่า จุดอับสายตานะครับมีรถอยู่เราก็จะได้ไม่เปลี่ยนเลนไปนะครับเป็นอันตรายครับ กรณีที่เราไม่ได้จับพวงมาลัยนะครับรถก็จะมีเสียงเตือนแล้วก็มีสัญลักษณ์ขึ้นที่หน้าจอให้เรา จับพวงมาลัยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบ ควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับก็จะทำงานแล้วก็จะคอย ดึงพวงมาลัยของเราเนี่ยให้อยู่ในเลน สมมติว่าเราเปลี่ยนเลนไปทางซ้ายหรือทางขวาที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะมีเสียงเตือนนะครับว่าเรากำลังจะออกนอกเลน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเปลี่ยนเลนเนี่ยเราจะต้องเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ระบบก็จะ ให้เราบังคับรถได้โดยง่ายโดยไม่ขืนพวงมาลัยนะครับ ครับสำหรับรถคันนี้เนี่ยครับก็จะมีระบบการ ควบคุมความเร็วเอาไว้ด้วยนะครับในรถคันนี้เนี่ยตั้งไว้ที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ โดยกดปุ่มทางขวามือของพวงมาลัยนะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยจะสามารถเซตได้ว่าเราต้องการที่จะเซตความเร็วที่เท่าไหร่เพิ่มหรือลดได้ตามความต้องการเมื่อถึงความเร็วที่กำหนดนะครับจะมีสัญญาณเตือนว่าเราขับเกินความเร็วที่เรากำหนดไว้ สำหรับตรงนี้นะครับ เรามาดูกันว่า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันนะครับ ทำงานกันยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้เซตความเร็ว Cruise Control เอาไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยให้รถเนี่ย วิ่งไป สำหรับ การเพิ่มความเร็วอย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับ ถ้าเราเพิ่มเนี่ยเขาก็จะเพิ่มทีละ 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับอย่างนี้เห็นว่า 70 75 80 ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เมื่อรถคันหน้าชะลอความเร็วนะครับ รถของเราก็จะ ชะลอความเร็วตามนะครับ โดยที่ผมก็ไม่ได้ควบคุมที่เท้าเนี่ยไม่ได้เหยียบคันเร่งหรือเหยียบเบรกเลยนะครับ ความเร็วก็จะแปรผันตามความเร็วของรถคันข้างหน้าครับ ตอนนี้เมื่อรถข้างหน้าหยุดนิ่งเนี่ยรถเราก็จะหยุดนิ่งเช่นกันนะครับ เท้าก็ไม่ได้เหยียบ เบรกหรือเหยียบคันเร่งนะครับ เมื่อรถคันข้างหน้าเริ่มเคลื่อนตัวนะครับ เราก็ต้อง ขยับคันควบคุมความเร็วเนี่ยนะครับ เข้ามาหาตัวหนึ่งครั้งเพื่อเริ่มต้น กลับมาสู่ระบบ ควบคุมความเร็วอัตโนมัติอีกครั้งหนึ่งนะครับ รถก็จะเคลื่อนตัวไป ตามรถข้างหน้าไป ความเร็วก็จะแปรผันตามรถข้างหน้าไป ระบบนี้เนี่ยเป็นระบบความปลอดภัยในการขับขี่ อันนี้ผมก็ทดลองให้ดูนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ยังไงเราเองก็ยังต้องควบคุมรถ ด้วยตัวของเราเองเพื่อความปลอดภัยนะครับ สังเกตดูนะครับ เมื่อมีรถบัสแทรกเข้ามาเนี่ย สัญลักษณ์ในวงกลมนะครับ ก็จะเป็นสีแดงสักครู่นี้นะครับ แล้วก็เป็นสีเหลือง จนกระทั่งระยะห่างอยู่ในระยะที่ปลอดภัยนะครับ ก็จะกลับไปเป็นสีเขียวเหมือนเดิม นะครับ เมื่อรถกระบะคันข้างหน้าแทรกเข้ามานะครับ ระบบก็จะเตือนเรานะครับ ว่าระยะ เป็นสีเหลืองนะครับ ก็จะเตือนเราด้วย เมื่ออยู่ในระยะที่ปลอดภัยก็จะเป็นสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ อันนี้มอเตอร์ไซค์แทรกเข้ามานะครับ อันนี้เนี่ยก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ท่านผู้ชม หลายๆท่านก็คงจะเข้าใจในเรื่องของระบบ Adaptive Cruise Control ดีๆอยู่แล้วนะครับ ในรถ MG เนี่ยเป็นยังไงก็เลยมาเล่าให้สู่กันฟังนะครับ สำหรับเวลารถหยุดนิ่งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะไม่ทำงานนะครับ เวลาติดไฟแดง นะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าก็ทำงาน เครื่องยนต์ก็จะหยุดทำงาน
ฮัลโหล MG
ฉันอยู่นี่
อันนี้เรามาดูนะครับการใช้คำสั่งเสียง
เพิ่มอุณหภูมิ
ในคำสั่งต่างๆที่ส่วนมาก
27 องศา
เราจะใช้บ่อยนะครับ ผมจะใช้บ่อย
โอเค อุณหภูมิได้เพิ่มขึ้นถึง 22 องศา
ซึ่งจริงๆมีคำสั่งอีกมากมายนะครับ แต่ว่า ก็จะใช้เพียงบางคำสั่งแค่นั้นนะครับ เพื่อความสะดวกสบาย
ฮัลโหล MG
ฉันอยู่นี่
ลดอุณหภูมิ 20 องศา
เกินจุดต่ำสุดของอุณหภูมิ ฉันตั้งอุณหภูมิต่ำสุดที่ 15 องศา
จะสังเกตได้ว่าบางคำสั่งนะครับ ไม่จำเป็นต้องขึ้นต้นด้วย
ปิดเครื่องปรับอากาศ
Hello MG เสมอไปนะครับ
ควบคุมอุณหภูมิปิดเป็นที่เรียบร้อย
อย่างเช่นคำสั่ง เปิดปิดวิทยุ เปิดปิดแอร์ เหล่านี้เป็นต้นนะครับสามารถสั่งได้เลยครับ
การชะลอภาพสัญญาณไฟนะครับ ออกไปที่ ดูแล้วบริเวณ
ฮัลโหล MG
แยก
อยู่นี่
ปิดวิทยุ
ครับเมื่อจอดรถเรียบร้อย ปิดวิทยุ ปิด แอร์เรียบร้อยก็ทำการ ดับเครื่องยนต์ครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นการเดินทางของแต่ละวันนะครับ สุดท้ายแล้วก็เมื่อเราเข้าเกียร์ที่ P นะครับ ระบบเบรกก็จะทำงานโดยอัตโนมัติครับ ปิดท้ายด้วยประสบการณ์ในการชาร์จรถครั้งแรกของผมนะครับ ไปดูกันครับว่าเป็นยังไง
เราเจอที่ชาร์จพอดีก็เลยจะลองชาร์จ ที่
test เลย
สถานีชาร์จอันนี้ชาร์จครั้งแรกลอง test ดูค่ะ จะเป็นยังไงบ้าง
ใช่แล้ว
นี่กล้องค่อนข้าง
ชึบ
ชัดมากเลย อ่ะไปค่ะ
ปิดวิทยุ
ปิดรถ ปิดวิทยุ
ปิดเครื่องปรับอากาศ
ควบคุมอุณหภูมิปิดเป็นที่เรียบร้อย
ปิดวิทยุ
ปิดวิทยุ เมื่อกี้เรามีเสียงเพลงอะเรา
เวลาเราก็ต้องพูดนะเวลาที่มีเสียงเพลงอ่ะ ใช้คำสั่งแบบนี้
ไม่
มันยาก
ไม่ใช่แล้วเรา ลงไม่ได้ด้วย
เราเจอช่องนะคะ
ต้องทำยังไงนะ
ไม่รู้เลยค่ะ
มันเป็นไททูหรือเปล่าดูก่อนนะ
ต้องมีการ์ดไหม
นี่มันของ EA Anywhere ใช่ไหม
ใช่เนี่ยสแกน
ดับเครื่องยนต์เปิดฝาชาร์จเสียบฝาชาร์จกับรถยนต์ล็อกรถยนต์
เนี่ยมันมีการ์ดที่ไอ้เนี่ยเขาเรียก QR code อ่ะ
อ๋อสแกนนี่สแกนนี่ มีแอปอยู่
อ่ะลองนะลอง อ่ะ
EA Anywhere
ค่ะ
แล้วก็ไปที่
อ่า
แล้วไปสแกน QR code
ค่ะสแกน QR code
ไปต่อ มันมี QR code อยู่ตรงนี้
ลองดูนะคะ ครั้งแรก
เสียบสายชาร์จให้สนิท เสียบสายก็น่าเสียบสายชาร์จ เอาเปิดตรงนี้
ตรงนี้สามารถเปิดได้เลย วางไปก่อน ค่อยๆวางไปก่อน เพราะเรามาภายนอก ลองดูค่ะ
เสียบสายชาร์จ
เสียบสายชาร์จให้สนิทแล้วทำไงต่อคะ
ล็อกรถ
ล็อกรถค่ะ ล็อกรถแล้ว
ล็อกรถแล้วที่บอกว่าล็อกรถเสียบสายชาร์จให้สนิท ล็อกรถ ไปต่อ
ล็อกรถ
ล็อกรถแล้ว
อ่าฮะ
ล็อกรถแล้วแล้วก็ไปต่อ
ค่ะ
เลือกรถ
เราเป็นอะไรอะคะ
PS MG PHEV เราเลือกไว้แล้วป้ายแดง
ค่ะ แล้วต้องเอาเท่าไหร่คะกรุณาระบุแบตเตอรี่อะ
กระบุยี่ห้อและรุ่นรถ
ก็ระบุแล้วก็ไปต่อ
PHEV
ก็ไปต่อไม่มันทำเรียบร้อยแล้ว คิดราคาเนี่ย MG PHEV เอาเท่าไหร่ไม่ถึง1 ชั่วโมงอ่ะ
อ๋อ
ไม่มีอ่ะ เราไปก่อนได้ไหมอ่ะไม่ได้หรอ มี เราไม่ถึง1 ชั่วโมงทำไง
50 บาท อ๋อนี่ไงเขาบอกอยู่60 นาที50 บาท
ใช่
ก็เราก็อาจจะเลือก1 ชั่วโมงแล้วเราชาร์จไม่ครบก็ได้มั้งมันคงจะตัดราคาตามชาร์จจริงหรือเปล่า ลองดูสิ นี่ไงเตรียมแล้ว ตอนนี้เขาก็บอกว่าเตรียมพร้อมแล้วนะ
1.33
กิโลวัตต์เอา
อ่า
เราเลือกสมมติว่าเราเลือก
อ่า
ต่ำสุดก่อนนะ
อ่าค่ะเพราะว่าเราไม่ถึงหรอก
เลือก1 ชั่วโมงแล้วก็ไปต่อ
ค่ะ อ่า
50 บาท
อ่า
เลือกโปรโมชั่น หรือกรอกรหัสโปรโมชั่น ลองดูซิมีไหมโปรโมชั่น อ๋อ เราไม่มีโปรโมชั่นนะ ก็
เพิ่งจะมาทำครั้งแรก
กรรมการการโอนเงินบัตรเครดิตยอมรับนะ
ค่ะ
ช่องทางชำระเงิน
ยังไม่ได้ทำ
เลือกช่องทางด้วยใช่ไหม
ค่ะอาบัตรเครดิต
บัตรเครดิต
ทำไว้ยังอะคะ
ยังไม่ได้ทำไว้นะ
อ้าว ยังใช้ไม่ได้
บริการบัตรเครดิตต้อง add บัตรเครดิตไว้
อ่างั้นเดี๋ยวค่อยทำไหมคะ
เอาแค่นี้เหรอ ไม่ชาร์จเหรอ
ครับก็จะพยายามนำข้อมูลในการใช้รถมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ รับชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับว่า มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับรถยนต์ MG HS PHEV คันนี้ มีประสบการณ์ในการใช้รถเป็นอย่างไรบ้างก็จะทำคลิปมาเล่าสู่กันฟังกันแล้วกันนะครับแบ่งปันประสบการณ์นะครับสำหรับท่านที่สนใจแล้วก็อาจจะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจที่จะซื้อรถ Plug-in Hybrid ต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้เรา Chi Channel ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ